มันจะมีหนึ่งจีบสองจีบสามจีบแล้วก็จีบทวิตรอบนะคะคราวนี้ตัวจีบทวิตรอบเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยแค่เราจับไอ้ตัวจีบทวิตสามจีบเห็นไหมคะ เอาหน้าและกับหลังมันมารวมกัน นะคะไอ้สามจีบตัวนั้นอะ
ตัวสุดท้าย
เอาด้านข้างของด้านหน้ากับด้านหลังมาต่อกันแล้วเว้นไว้สิบสี่เซน
ข้างๆใช่ไหมก็เป็น
ใช่จบเป็นอันว่าจบเลยนะก็ได้รอบตัวเลยนะคะก็คือทวิตด้านข้างก็มีด้วยค่ะ
รอบตัว ซิปไปไหนอะ
ก่อนที่จะมาเจอการซิปเดี๋ยวไปซ่อนไว้ในทวิต เราไม่โชว์ทวิตออกมานะคะอันนั้นก็คือจะเป็นทวิตรอบนะก็ไม่ได้ยากอะไรเพียงแต่ว่าเว้นช่วงระหว่างตะเข็บข้างนะคะของทวิตหน้ากับทวิตหลังเนี่ยเว้นข้างไอ้ไอ้ตะเข็บสองฝั่งเนี่ยสิบสี่เซนเพราะเราจะจับจีบคราวนี้ตรงช่วงโค้งสะโพกก็จะกลายเป็นเหมือนเกล็ด ก็จะกลายเป็นเหมือนที่เราจีบเอาไว้แค่นั้นเองมันก็จะพองเป็นจีบทวิตรอบนะคะคราวนี้เรามาดูว่าทวิตเนี่ยมี สี่อย่างก็จริงคือหนึ่งจีบสองจีบสามจีบแล้วก็รอบแต่ในจีบทวิตจะมีกี่ชั้นก็ได้ เพราะว่าอันนี้เราทำแค่ชั้นเดียวมันเบสิกเกินไปลูกมันแบบโอ้ธรรมดาเรียบๆใครก็ทำได้แต่พอเราไปทำชุดราตรีหรือเราเอาไปทำชุดแบบว่ายูนิฟอร์มบางครั้งจีบเนี่ยมันต้องเพิ่มขึ้น เวลาเราจะทำจีบน้อยสุดคือสามชั้นนะคะน้อยสุดคือสามชั้นวิธีทำพับก่อนเลยว่าเราจะเอาจีบทวิตเท่าไหร่ ขอดินสอกับไม้บรรทัดหน่อยลูก จะขีดให้ดู น้ำพัดมาเลยอ่า อันนี้จะไม่ชัดลูกเดี๋ยวถ่ายทำแล้วจะไม่เห็นนะคะขอสีม่วงนะลูก ม่วงหรือดำอะไรก็ได้ หนูขีดก่อนคุณครูบอกแล้วว่าทวิตเนี่ย เจ็ดเซนไอ้สิบสิบสี่ก็จะกำลังสวยใช่ไหมลูกอืม เราอาจจะ เอามากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้แต่คุณครูเอามาตรฐานเนาะเพราะว่าสิบสี่เนี่ยกำลังสวย เราก็พับเลยชั้นที่หนึ่งเดี๋ยวครูครูมาร์คตรงนี้ก่อนจะได้รู้แน่แนว พับเลยชั้นที่หนึ่ง วิธีทำจีบทวิตให้สวยจริงๆแล้วอ่ะต้องแทรกทีหลังแล้วพับเกาะ แต่ไอชั้นเดียวอย่างนั้นอ่ะมันไม่ยากเราก็เลยแทรกได้เลยแต่ถ้าเราทำจีบทวิต หลายๆชั้นนะคะเราต้องพับจีบทวิตนั้นตามชั้นที่เราต้องการ นี่คือชั้นที่หนึ่ง ต่อไปจีบในชั้นที่สอง
ติดเท่ากัน
เท่าหรือไม่เท่าเป็นดีไซน์ของเราลูกคนที่จะยอมรับเราได้คือลูกค้าเราแต่คนไทยเราชอบอะไรที่เท่ากัน นึกออกไหมคะแต่จริงๆแล้วเท่าหรือไม่เท่าไม่ได้มีความหมายตรงนั้นมันอยู่ที่ดีไซน์อันนี้ก็ไม่ต้องไปจีบทั้งหมดอาจจะอยู่ข้างๆเหมือนที่เราดีไซน์ไว้หรืออาจจะไปอยู่ข้างหลังแค่นั้น ไม่ไม่เกี่ยงนะคะครูบอกเลยว่างานเสื้อผ้า ไม่มีคำว่าถูกกับไม่ถูก มีแต่สวยกับไม่สวย Pattern จะมีคำว่าถูกกับไม่ถูก pattern เวลาเราสร้างแต่งานดีไซน์พวกนี้ที่เราจะใส่รายละเอียดลงไปใน pattern เนี่ย มีแค่สวยกับไม่สวยหรือคนยอมรับกับไม่ยอมรับ ไม่มีไม่มีแบบว่าเออมีแต่ชอบกับไม่ชอบไม่มีถูกผิด งานดีไซน์จะไม่มีคำว่าถูกผิด เธอจะประสบความสำเร็จก็ต่อเมื่อสมมติงานที่เธอดีไซน์ไปลูกค้าตอบรับนั่นคือเราประสบความสำเร็จแต่ถ้าทำไปไม่มีใครตอบรับเราเลยก็ถือว่าเราล้มเหลว มันไม่มีว่าถูกหรือผิดแต่ pattern มีคำว่าถูกหรือผิดเวลาเราสร้างแม่แบบมีถูกกับผิดแต่เวลาดีไซน์ลงไปไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะเย็บมีสวยกับไม่สวย เพราะเรามองออกอยู่แล้วเย็บเนี้ยบเย็บไม่เนี้ยบใช่ไหมคะเย็บตรงเย็บถูกเย็บอะไรเงี้ยสวยกับไม่สวยมีแต่งานดีไซน์ไม่มีขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าเรา ขึ้นอยู่กับว่างานเราขายได้มากน้อยแค่ไหนถ้าเราขายได้มากก็ประสบความสำเร็จมาก บางคนออกแบบมาไม่ได้ว่าสวยแต่คนยอมรับก็ถือว่าคุณประสบความสำเร็จคุณได้เต็มบางคนทำมาซะสวยเลยแต่ว่าไม่มีคนยอมรับก็จบข่าว มันขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งอะไรเป็นหลักถ้าเราตั้งตัวเงินงานเราขายเราขายของงานงานเราขายหมดก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จหมด เพราะฉะนั้นไอ้งานเสื้อผ้าเนี่ยมันต้องควบคู่ไปกับควบคู่ไปกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะผลที่เราจะได้รับด้วยถ้าสมมุติเราทำเป็นงานขายถ้าเราขายหมดจบสวยไม่สวยไม่รู้ขายหมดจบประสบความสำเร็จเข้าใจปะอืม อ่ะนี่เราก็พับไปคุณครูพับสักสามชั้นแล้วเพราะคุณครูขี้เกียจพับแล้วคุณครูเมื่อย คุณครูก็พับสามชั้นใครขี้เกียจก็ลองพับดูนะสองชั้นสามชั้นแล้วก็พับกันไป เนี่ยแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะ แอบคราวนี้พอเสร็จตรงนี้ปุ๊บเราก็เอาชิ้นกระโปรงเรามาค่ะขอชิ้นกระโปรงค่ะ ไม่มีอ่ะสมมติคุณครูสมมติ มีไหมคะไม่มีเนาะ อ่านี่คือชิ้นหน้าคุณครูนี่คือชิ้นหน้าคุณครูคุณครูก็เอาชิ้นหน้าคุณครูมาวางตรงนี้เป็นเกณฑ์ตรง อันนี้ก็เป็นแนวต่อที่คุณครูตัดแล้วคุณครูตัดจากเกตสมมุติว่าคุณครูเอาเป็นทวิตด้านด้านข้างนะคะด้านข้างอันนี้คือสันทบคุณครู แล้วคุณครูก็ตัดตรงนี้ขึ้นนึกออกไหมคะตัดเกล็ดเนี่ยเนี่ยนี่คือแผ่นที่คุณครูตัดออกนะสมมุตินี่เป็นรอยกรรไกรคุณครูสมมติว่าคุณครูตัดตอนแรกเนี่ยมันมีรอยกรรไกร คุณครูตัดออกแล้วคุณครูก็เอาตัวนี้มาแปะและอันนี้ก็คืออีกฝั่งหนึ่งของคุณครูฝั่งสะโพก นี่คือของคุณครูนะ อันนี้เป็นหน้าหนึ่งคุณครูอันนี้หน้าสองเพราะคุณครูตัดแยกเนาะ คุณครูก็เอามาแปะให้ตรงกัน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 แบบนี้ปลายเกล็ดคุณครูตรงกันพอแปะเสร็จแล้ว เวลาเราเย็บจริงเราก็ต้องคลี่ออกมาให้หมดแบบนี้ เนี่ยค่ะเวลาวางผ้าเราต้องคลี่ออกมาให้หมดคราวนี้ตรงนี้ลูกจะเหลือเยอะคุณครูก็จะสอนเทคนิคให้เวลาเราจะไปวางผ้าจริงถ้าตรงนี้มันเยอะมันจะหนา ลูกก็ทำแบบนี้วิธีที่เราจะทำให้มันไม่หนา จับเกล็ดตรงนี้ให้เจอกันก่อนแบบนี้ นะคะไม่ล็อกลูกคลี่กระดาษออกมา จับเกล็ดให้เจอกัน นี่จะได้เจอกันพลิกมามันเยอะใช่ไหมตัดมันทิ้งใช่ขอกรรไกรหน่อยค่ะ
ตัดออก
นี่ลูกก็ตัดออกมาตัด มันจะช่วยเราแค่ว่าไม่หนา แล้วเราก็ วางผ้าแบบนี้ นี่เดี๋ยวเราเวลาเราเย็บปุ๊บอ่ามันก็จะเป็นอย่างนี้มันจะไม่หนา นี้ นี่แล้วเราก็เย็บเกล็ดมันก็จะไม่หนาลูกเห็นไหม อืมแค่นี้เอง นะคะ ข้างในแล้วแต่เราเราจะล็อกมาเยอะไหมแต่โดยปกติถ้าเขาทำแค่นี้เขาก็จะล็อกแค่ปลายเกตเพราะว่าเขาจะโชว์ไงไม่งั้นนั่งพับทำไมคะเมื่อยแล้วไม่โชว์ก็ไม่รู้อันนี้คือจะโชว์เราต้องการจะโชว์ หรือตรงด้านหลังเรา เวลาเราทำชุดราตรีไง ตัวนี้ก็จีบปุ๊บสูงเลยเอาให้สูงเลยลูกแล้วก็ ให้สวยนะคะเหมือนกิ้งก่าเวลากลัว แล้วก็จะแผ่สุดฤทธิ์อ่ะแบบนี้ ซึ่งอันเนี้ยหนูทำรวมไปกับสมมุติว่าหนูแบบอุ๊ยพอดีเลยนึกออกทำไปรวมกับสองจีบก็ได้ก็ถือเป็นตัวเดียวกันไปแล้ว ก็ส่งคุณครูรวมไปเลยจะได้ไม่ต้องทำหลายอันเนาะทำอันนี้สักตัวหนึ่ง ข้างเดียวก็ได้ไม่ต้องสองข้างครูไม่ได้บังคับมันแล้วแต่ดีไซน์แต่ให้รู้เทคนิคไว้ว่าเวลาเราทำจีบทวิตมันทำได้อย่างไรมันมีกี่แบบและมันมีกี่ชั้น เวลาทำจะได้ทำได้เวลาจำอย่าไปจำว่ามันเป็นอันเป็นอันอย่างนี้ให้จำหลักๆของมันว่าทวิตมันมีหนึ่งจีบมีสองจีบมีสามจีบแล้วก็มีรอบ เวลาทำทำอย่างไร มีกี่ชั้นเวลาทำทำอย่างไรไม่ต้องไปจำอะไรเยอะลูกถ้าจำเยอะเดี๋ยว memory เราจะเต็ม นะคะโอเค